เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหกหนึ่ง หมู่ หก ถนนปากน้ำ ตำบลรูสะมิแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบัน นายศักรินทร์ แก้วสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี นายอำพล จ่าพันธ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี นายเจษฎา หะยียามา ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี นายอัฏฮา สุมาลี ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบห้า คน ให้บริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ให้บริการที่บ้าน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ให้บริการที่หน่วยประจำอำเภอต่างๆ ทั้ง สิบสอง อำเภอ จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน และให้บริการที่ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลปัตตานี จำนวน ยี่สิบ คน ด้านข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ปัจจุบันศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีครูและบุคลากรดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน เก้าสิบสอง คน พนักงานราชการจำนวน สิบสอง คน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน สี่สิบ คน ธุรการจำนวน หนึ่ง คน คนครัวจำนวน หนึ่ง คน คนงานจำนวน หนึ่ง คน ยามรักษาการจำนวน สี่ คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีการวางแผนโครงสร้างการบริหารงาน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ นางนวรัตน์ แผ้วสะอาด หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นายอนุวัฒน์ ศรีโลปา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวพรรษร รัตนมา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวสุทิสา ปานด่วน หัวหน้ากลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ บทบาทหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี บทบาทที่ หนึ่ง จัดส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บทบาทที่ สอง พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ดำเนินการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนาให้ความรู้ด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการแก่ผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้ดูแลคนพิการ ผู้ที่สนใจ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง บทบาทที่ สาม จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ส่งเสริมการผลิต การให้บริการคำปรึกษา การพัฒนาองค์ความรู้ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สื่อการเรียนการสอนสำหรับคนพิการแต่ละประเภท บทบาทที่ สี่ จัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ Transitional Service ในลักษณะสหวิทยาการ ประสานให้คนพิการได้รับบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องจากผู้ปฏิบัติงาน และผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับคนพิการ ทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ การสังคมสงเคราะห์ และการอาชีพ บทบาทที่ ห้า ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา ดำเนินการโดยให้ครอบครัวและชุมชนเป็นแกนหลักในการดูแลคนพิการอย่างถูกต้องและเหมาะสม บทบาทที่ หก เป็นศูนย์ข้อมูลรวม มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาร์เปอร์เพื่อการศึกษาเด็กพิการ และการปักหมุดบ้านเด็กพิการ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และการจัดการศึกษาได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ และงานระบบสารสนเทศด้านการศึกษาพิเศษและการศึกษาสงเคราะห์ SpecialEducation Technology เป็นฐานข้อมูลสารสนเทศ สถิติ ทะเบียนคนพิการ การได้รับบริการทางการศึกษา บทบาทที่ เจ็ด จัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนร่วมและประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัด สนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล รวมทั้งส่งเสริมและร่วมแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนร่วมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บทบาทที่ แปด ภาระหน้าที่อื่นตามกฎหมายกำหนดหรือตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านการจัดการเรียนการสอน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีรูปแบบการให้บริการดังนี้ หนึ่ง การให้บริการไปกลับ สอง การให้บริการที่บ้าน สาม การให้บริการที่หน่วยบริการทั้ง สิบสอง อำเภอ ดังนี้ หนึ่ง หน่วยบริการสนิง ตั้งอยู่ที่อาคารบัณฑิตอาสา โรงเรียนชุมชนบ้านสนิง สอง หน่วยบริการยะรัง ตั้งอยู่ที่อาคารสำนักงานศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด ตำบลปิตูมุดี สาม หน่วยบริการปะนาเระ ตั้งอยู่ที่อาคารภายในที่ว่าการอำเภอปะนาเระ สี่ หน่วยบริการยะหริ่ง ตั้งอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสะแปนอง ตำบลจะรัง ห้า หน่วยบริการหนองจิก ตั้งอยู่ที่ภายในอาคารห้องสมุดประชาชนตำบลบ่อทอง หก หน่วยบริการมายอ ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลประจัน เจ็ด หน่วยบริการแม่ลาน ตั้งอยู่ที่อาคารเรียนโรงเรียนบ้านนาหมอเทศ ตำบลป่าไร่ แปด หน่วยบริการโคกโพธิ์ ตั้งอยู่ที่อาคารเรียนโรงเรียนวัดมะเดื่อทอง บ้านกะโพะ เก้า หน่วยบริการสายบุรี ตั้งอยู่ที่อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปาตาตีมอ สิบ หน่วยบริการกะพ้อ ตั้งอยู่ที่อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลตะโละดือรามัน สิบเอ็ด หน่วยบริการไม้แก่น ตั้งอยู่ที่อาคารสภาตำบลไม้แก่น สิบสอง หน่วยบริการทุ่งยางแดง ตั้งอยู่ที่อาคารที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดง ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลปัตตานี โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบมีโครงสร้าง Structure Teaching เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการนักเรียนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา และพัฒนาการด้านทักษะจำเป็น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ห้องสมุด สอง ห้องกิจกรรมบำบัด สาม สนามเด็กเล่น สี่ สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ห้า ธาราบำบัด หก ห้องศิลปะบำบัด เจ็ด แพทย์แผนไทย แปด แหล่งเรียนรู้ทักษะอาชีพดีตานีคอฟฟี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้านความเสมอภาคเท่าเทียมทางการศึกษา ตลอดจนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กพิการให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นและใช้ชีวิตทางสังคมอย่างมีทักษะ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยเชื่อมโยงการดำเนินชีวิตประจำวันโดยมีส่วนร่วมของครอบครัว ชุมชน และสังคม เข้าถึงง่าย เครือข่ายเข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนาคนพิการ